สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูโปรเจกต์ที่กำลังพัฒนากันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวโปรเจกต์นี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับระบบที่ใช้งานของคุณครูในการบันทึกข้อมูลการอบรมนะครับ มีอยู่ สอง ส่วนคือส่วนของคุณครูและก็ส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ มาดูส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการเข้าระบบของคุณครูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็จะมีส่วนของแอดมินในการที่จะเตรียมข้อมูลให้นะครับ จากนั้นเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเป็นหน้าต้อนรับนะครับ ก็จะมี สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ส่วนของการแก้ไขข้อมูล การแสดงข้อมูลของคุณครูเองนะครับ อันนี้ก็จะมีให้แก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนของการจัดการการอบรมนะครับ อันนี้ก็จะมีให้กรอกข้อมูลการอบรมต่างๆ เพิ่มเข้าไปว่าต้องการจะกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็จะเป็นรายละเอียดของการอบรม แล้วก็สามารถที่จะแสดงข้อมูลของการอบรมนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวรายละเอียดของการอบรมนะครับ แล้วก็ส่วนของการแก้ไขข้อมูลการอบรมต่างๆนะครับ แล้วก็การจะลบข้อมูล ซึ่งก็จะมีการแจ้งเตือนเป็น Sweet Alert ให้ด้วยนะครับ รองรับเป็น responsive นะครับ ก็คือสามารถที่จะย่อขยายเพื่อที่จะใช้กับอุปกรณ์มือถือต่างๆ เพื่อแสดงข้อมูลต่างๆได้นะครับ โอเค นี้สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนานะครับ ขอแนะนำกาแฟอัมกอเปอร์คอฟฟี่นะครับ อร่อยเข้มเต็มเต็มตา ตื่นแน่นอนครับผม สวัสดีครับ